หุ่นจำลองโครงสร้างระบบขับถ่ายปัสสาวะ Urinary Organ Model บอกถึงโครงสร้างของอวัยวะในระบบขับถ่ายปัสสาวะ สินค้าทำจากพลาสติกสีขาวอย่างดี แข็งแรงทนทาน ตัวโมเดลสีสันสดใส รูปร่างเด่นชัด เห็นง่าย นำเข้าจากต่างประเทศ โดยมีมาตรฐานรองรับ ภายในสินค้ามีหมายเลขบอกรายละเอียดตำแหน่งอย่างชัดเจน ตำแหน่งในหมายเลขที่หนึ่งและสามจะเป็น kidney ไตข้างซ้ายและไตข้างขวา ทำหน้าที่กำจัดของเสียที่มีไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบ รักษาดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุในร่างกาย ทั้งยังรักษาดุลยภาพกรดเบสในร่างกายอีกด้วย หมายเลขสองและหมายเลขสี่คือ Suprarenal Gland ต่อมหมวกไตข้างซ้ายและต่อมหมวกไตข้างขวา หมายเลขห้า Ureter หรือท่อไต เป็นท่อที่ลำเลียงปัสสาวะจากไตไปเก็บไว้ที่กระเพาะปัสสาวะ หมายเลขหก Urinary Bladder หรือกระเพาะปัสสาวะ เป็นอวัยวะที่เก็บสะสมปัสสาวะ หมายเลขเจ็ด ท่อปัสสาวะ หรือ Urethra ท่อที่เป็นทางผ่านของปัสสาวะก่อนออกสู่ภายนอก หมายเลขแปด ไตชั้นนอก หรือที่เรียกว่า Renal Cortex หมายเลขเก้า Renal Medulla คือไตชั้นในนั่นเอง และหมายเลขสิบ Renal Pelvis กรวยไต คือโพรงที่ติดกับส่วนปลายของ Medulla เพื่อรับปัสสาวะส่งเข้าสู่ท่อไต หมายเลขสิบเอ็ด Renal Capsule เยื่อหุ้มไตเป็นชั้นของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เหนียว ห่อหุ้มไตไว้เพื่อปกป้องไตจากแรงกระแทก และช่วยยึดไตให้อยู่กับที่ หมายเลขสิบสอง หลอดเลือดแดง Renal Artery หลอดเลือดที่ทำหน้าที่หลักในการนำเลือดจากหัวใจไปยังไต โดยเลือดที่ส่งเข้าไปนี้เป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูง และมีสารอาหารเพื่อให้ไตสามารถกรองของเสียออกจากเลือด และผลิตปัสสาวะได้ และหมายเลขสิบสาม Renal Vein หมายเลขสิบสี่ เส้นเลือดแดงออร์ตา เป็นหลอดเลือดแดงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย ทำหน้าที่ขนส่งเลือดที่มีออกซิเจนสูง จากหัวใจห้องล่างซ้ายไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วร่างกาย สุดท้าย หมายเลขสิบห้า เส้นเลือดดำ ไอ วี ซี หรือที่เรียกว่า Inferior Vena Cava เป็นเส้นเลือดดำที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย ทำหน้าที่ลำเลียงเลือดที่ขาดออกซิเจนจากส่วนล่างของร่างกายกลับไปยังหัวใจห้องบนขวาเพื่อรับออกซิเจนนั่นเอง สินค้าหุ่นจำลองโครงสร้างระบบขับถ่ายปัสสาวะ ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจ เหมาะสำหรับนำไปสอนในรายวิชาชีววิทยา หรือวิชาสุขศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้เห็นภาพทำให้เข้าใจถึงระบบขับถ่ายของร่างกายได้อย่างชัดเจน
และถ้าคุณสนใจอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เอาไว้ใช้สำหรับสื่อการเรียนการสอนที่ได้คุณภาพและผ่านมาตรฐาน สามารถติดต่อช่องทางการสั่งซื้อได้ดังต่อไปนี้เลยครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีชเทค ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ไลน์ แอท ทีชเทค เฟซบุ๊ก ทีชเทค และ YouTube TEACHTECH Channel ครับ